ครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox นั่นเองยู ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในแบบ obby ตามเคยวันนี้เราต้องหนีจากคุณหมอใจร้ายนั่นเองนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับหนีจากคุณหมอใจร้ายเป็นภาษาอังกฤษนะ
Escape the Evil Doctor
ใช่ Escape the Evil Doctor นี่แน่ ต้องเลือด ทำไมเหยียบเลือดเลือด
อ้าวทำไมให้เหยียบบนเลือดอ่ะ
อืมเหยียบเลือดทุยเหยียบเลือดมันก็ต้องลื่นล้มเด็
อืม
พอเลือดมาเป็นน้ำ
อืม
ไปเลยมาเป็นน้ำจริงๆเลือดอ่ะมาเป็นน้ำสีแดงนะ น้ำสีแดงมันก็ต้องเป็นน้ำแดงแต่แต่มันเป็นสีแดงเข้มนะครับ นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นน้ำหรือเปล่า เจ็บพอยก่อน
อะไรเป็นไฟ
ใช่ว้าว เดะมันมียาพิษเดะห้ามกินเลยมันมียาพิษ กระโดดข้าม รถไฟ นี่นี่
เนี่ยมันไม่ให้กินเป็นไฟกับเบอร์เกอร์อะ
มันมียาพิษ มันมียาพิษเข้าใจไหมมันมียาพิษ มันมียาพิษโอ้ย
โอ้ยอันนี้เราจะไปสีไหนดี
เออ เราทางทางว่าอันกลางถูกต้อง
อ่ะถูกเฉย
อืม อ๋อสีแดงนี่เองเห็นเพื่อนไป
โคตรเอา
ต้องเป็นสีฟ้า
มันก็ใช่อยู่แล้วก็มีแต่สีฟ้าเหลืออยู่อันเดียวแค่นั้นแหละ
เออจริง ไปเลย ข้าม มาก็ทำได้ ไปเลย อืม ไปเลย นี่นี่ นี่กระโดดบนกล่องพัสดุ easy เมื่อกี้เราตกน้ำแล้วนะแต่
เออทำไมตกแต่ทำไมไม่ตายวะ
ใช่ทำไมตกแล้วทำไมมันไม่ตายหรือว่า
ได้เฉยเกิดอะไรขึ้น
อืม เกมบั๊กแน่เลย
อืม
ไม่เป็นไร
เออ
เจ็ดนาที เออจิพอได้แหละ ไปเลย ทีเดียวผ่านเป็นไงระดับ professional ไหมล่ะ ขวาร้ายซ้ายดีมันซ้าย อันนี้ต้องขวาแล้วอันนี้ก็ต้องซ้ายสลับกัน ฮะ ระดับ professional ไหมล่ะ
เอ้ยนี่มันกระดูกมนุษย์
เออจริงใช่
หรือกระดูกหมาวะ
เออจริง
มันเหมือนกระดูกหมามากกว่า
ใช่ใช่ แต่นี้มันกระดูกน้อยแต่นี้มันน้อยกว่ากระดูกคนนะ
อืม
กระดูกคนมันมีเยอะกว่านี้มันมันต้องมีกระดูกส่วนแขนด้วยดิ
อืม
ให้ไปทางนี้ใช่ปะอ๋อไม่ใช่อันนี้มันทางเดิมที่เรามาอ๋อ เราต้องข้ามสาหร่ายนี่ไปทางฐานก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าสาหร่ายหรือเปล่านะมันเรียกว่าอะไรอ่ะ
น่าจะใช่นะ
อืม ก็ไม่รู้เหมือนกัน กระดูกหมาอีกแล้ว อืมไม่เลย นี่นี่ เข้าประตูนี้ เข้าประตูอีกบานหนึ่งมันยังไม่กันอยู่แล้วก็เข้าประตูนี้สินะ
ลงอะไร
เมื่อกี้ออกไปจากประตูนี้แล้วเราก็ต้องเกิดตรงนี้แต่ทำไมไปเกิดตรงนี้
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
บั๊กมั้ง
ไม่รู้อ่ะ
เอาเป็นว่าผ่าน
นี่แหละ
ออกมาจาก โรงพยาบาลที่มีคุณหมอใจร้ายออกมาเรียบร้อยแล้วนะ
เจ๊ ใช่
ว้าว หนีกลับบ้านกันเถอะ
ดูดีว่าการสู่อิสรภาพหรือยัง นี่ไง
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นโดยโรงพยาบาลบ้า
ใช่
วาย หนีดีกว่า
นี่นะ ดูดีว่ามันจะมีด่านมาอีกไหม ก็เลย
ไม่มีแล้ว
อืมน่าจะไม่มีแล้วแหละ
ทำไม easy จัง
อืม จะคอยตรงนี้ easy easy จริงๆมัน easy นะแต่เกมมัน bug ไปเลย
อ่ะ วิ่งวนรอบทำไม
ไปเลย
แล้วไปไหนต่อ
ก็ต้องเลี้ยวไปทางซ้าย นี่เดี๋ยวต้องเข้าอุโมงค์นี้สินะ
อืม
ไม่น่าจะมีทางอื่นแล้วอ่ะ ยกเว้นอุโมงค์อันอันใหญ่ อันนี้ สุขความวนวางอันไกลโพ้น
เย้ ใช่จริงด้วย เย้
อ่าสำหรับอ้าว
อะไรนี้ ผ่านแล้ว
เอ้าทางทางเพอเดินเข้ามาต่อไป
ไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
มาก่อนนะครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งด้วยแล้วก็อย่าลืม
ใช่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 
คอมเมนต์มานะครับ แต่ทางทางเผลอเข้าแบบต่อไปแล้ว
ครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย
นายนายนายเป็นผู้ที่ติดอยู่ในนี้ใช่ไหม ไม่ฉันเผลอเข้ามาในนี้